안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรากลับมาอัปเดตเรื่องของลิซ่ากันอีกครั้ง เพราะว่าตอนนี้ลิซ่าได้ลงรูปใหม่ใน ไอ จี อีกแล้วนะครับ เหมือนกับว่าลิซ่าเนี่ยเพิ่งจะปลดล็อกเข้าโทรศัพท์ตัวเองได้เลย ถึงได้กำลังลงรูปใน ไอ จี แบบว่ารัวๆเลยนะครับ มาหลายโพสต์มากๆ ทั้งใน ไอ จี หลักแล้วก็ใน ไอ จี Story ช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มที่ผ่านมานะครับลิซ่าได้ลงรูปใน ไอ จี อีกครั้ง ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเซตที่ลิซ่าเที่ยวที่ปารีสมานั่นเองนะครับ สวยมากๆบอกเลยว่าสวยสุดๆ การแต่งตัวลิซ่านะครับคือสาวปารีเซียงเข้ากับสถานที่ Mood and Tone ใดๆก็ตามลิซ่าเขาคือ sense of fashion ดีจริงๆนะครับ แต่งตัวง่ายๆ ชิลๆเลย แต่ว่ากลับดูดีมากๆ ดูดีทุกมุมเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเสื้อผ้าหรือว่าเป็นเพราะไม้แขวนกันแน่นะครับลิซ่าในรูปแรกต้องบอกเลยว่าเราชอบมากๆ มีความ street มีความชิคๆนะครับ ถึงแม้ว่าเสื้อผ้าที่ใส่จะเรียบง่าย แต่ว่าก็แฝงไปด้วยความแฟชั่นตัวแม่สุดๆ ตั้งแต่เล็บมือแล้วนะครับที่ปังเกินต้านหมวก Famous Actor รวมไปถึงเสื้อ crop เอยแจ็คเก็ตที่ใส่คลุมนะครับ แล้วก็กระโปรงสุดแฟชั่นของลิซ่าที่เป็นเหมือนกับว่าการเขียนนะครับด้วยปากกาเมจิกนั่นเองก็เป็นลายสกรีนที่สวยมากๆ มีรูปน้องหมาด้วย กระเป๋าผ้าง่ายๆนะครับ แล้วก็รองเท้าแบบชิลๆลิซ่าใส่ลุคนี้เนี่ยเที่ยวปารีสคือปังแบบตัวแม่สุดๆ เอาแจ็คเก็ตสีขาวที่คลุมออกก็กลายเป็นอีกลุคหนึ่งไปเลยนะครับ แตกต่างแต่ลงตัวสวยแบบง่ายๆ สวยแบบเรียบๆ เราได้เห็นการไปเที่ยวของลิซ่ามากมายเลยนะครับ ทั้งเดินเที่ยวเอ่ยไปนั่งปิกนิกกันนะครับที่หอไอเฟล แอบเห็นกล้องโพลารอยด์ของลิซ่าด้วยสีเขียวน่ารักมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าถ่ายเล่นกันไปถึงไหนยังไงแล้ว และก็มีรูปที่ลิซ่าเนี่ยจับกล้องฟิล์มทำปากจูด้วยรูปนี้คือสวยแบบธรรมชาติสุดๆนะครับ กล้องฟิล์มก็คือคอนแทคเจ้าเก่าเวลาเดิม เตรียมพร้อมกลับมาฮิตกันอีกครั้งแน่นอนนะครับลิซ่าจับกล้องฟิล์มปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าราคาขึ้นกระหึ่มโลก ปิดท้ายวันชิลๆง่ายๆสบายๆของลิซ่าด้วยการปิกนิก ดูแสงดูไฟที่หอไอเฟลนะครับ แอบมีถืออะไรหน้าด้วยนะครับทุกคน ปิดท้ายลิซ่าก็ถ่ายคลิปวิดีโอหอไอเฟลที่เปิดไฟมาสวยงามอลังการสุดๆ ตอนนี้ลิซ่าลงรูปใน ไอ จี เรียบร้อย คนเข้ามากดไลค์กันเพียบเลยนะครับ ใครที่ได้เห็นรูปลิซ่าแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่ากับสาวปารีเซียงสไตล์จากลิซ่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตสั้นๆ ให้ทุกคนได้ติดตามกันก่อนแยกย้ายกันไปนอนนะครับ เจอลิซ่ามาก่อนแบบนี้เนี่ยฝันดีแน่ๆคืนนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อันยอง